อันนี้พ่อผางไม่แท้นะพี่ พ่อผางนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะ เนี่ย ไม่แท้ นะครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอีกหนึ่งองค์ พ่อสุดหนึ่งองค์ครับ หลวงปู่ชีวกหนึ่ง
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work, better now. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him. Out of line, I might have to pull a nine on him. Time to grind on him, sweat it out. If you got something deep inside, it's time to let it out.
นะครับก็มาถึงนะครับบ้านที่นะครับ เรานัดกันไว้เนาะ นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะว่ามันจะได้อะไรไปบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ให้เจ้าของบ้านถ่ายนะครับให้เจ้าของบ้านถ่ายเจ้าของบ้านออกเสียงหน่อยครับ
ครับ
ชัวร์ไหมเจ้าของบ้าน
ชัวร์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 
ชัวร์นะ โอเคผมมาดูกันก่อนนะฮะอะไรก็ใช้ได้ให้เป็นกระบี่ อันนี้พ่อผางไม่แท้นะพี่ พ่อผางนี่เป็นเนื้อตะกั่วเนาะ ไม่แท้ นะครับเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างผมมาดูพ่อแดงก่อนเนาะ พ่อแดงเขาบันไดอิฐนะครับหนึ่งเหรียญเนาะ หนึ่งเหรียญ นะครับพระสุดวัดกาหลง มีแป้งด้วยเนาะ มีโดนอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อแดง13เนาะ นะครับ ที่เหลือๆนี่พ่อพรหมนี่ย้อนยุคนะพี่ อันนี้พ่อพรหมย้อนยุคนะครับ
อืม
อ๋อเป็นหลังอาจารย์บัวเผื่อนแท้แหละแท้ นะครับหน้าพระโดยรวมเนี่ยของพี่แท้ทุกองค์เนาะ
Okay.
แต่เนี้ยอ่างทองเนี่ยผมไม่รู้ ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่า เนี่ยผมไม่รู้นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยแท้ทุกองค์นะพระพี่ไม่มีเก๊นะ
ครับ
ครับเจ้าของ บ้านก็จะเป็นอารมณ์ feel นะฮะ อารมณ์ feel เจ้าของบ้านถ่ายนะฮะก็จะทื่อๆหน่อยนะครับ
ครับ
อาจจะไม่มีอาการสูงอะไรนี่ที่เหลือแท้ๆหมดนะพี่แท้ทุกองค์นะไม่ได้บอกว่าเกเลย
ครับผม
นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าราคาเท่าไหร่ นะครับว่าจะได้อะไรบ้าง เป็นพระใหม่ๆเยอะพี่มีที่ไม่แท้องค์เดียวคือพ่อผัง นะครับก็ที่เลือกมาก็จะได้นะครับพ่อแดง นะครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอีกหนึ่งองค์ พ่อสุดหนึ่งองค์ครับ หลวงปู่ชีวกหนึ่ง องค์ สี่ชิ้นนะพี่สี่ชิ้นนะ
Okay.
ครับผม
ราคาว่ากันไป นะครับเจ้าของบ้านก็ถ่ายผมซื้อเป็นไงบ้างพี่
ใช้ได้ครับ
ซื้อใช้ได้นะครับ
ซื้อจริงจ่ายจริง
ซื้อจริงจ่ายจริงนะครับก็ แทบไม่ต่อดูรอบนี้จะได้ต่อกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับก็ใครมีเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะอย่าลืมนะทักหาผมน็อตดูไบเอกสิทธิ์พุ่มพวงนะครับเจอกันในคลิป นะอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ดีกว่าพี่สี่องค์
ครับ 7,000ครับ
7,000 บาท ซื้อกันมารอบนี้น่าจะรอบที่
ที่7ครับ
รอบ7โอเคตามนั้นครับ 7,000 บาทรอบที่7 7,000 นะ
ครับผม รอบต่อไปก็10,000
เรา เอามาพี่หาไม่ได้แล้วกัน
ครับผม
นะครับ อย่าลืมนะครับเปลี่ยนไปเครื่องเป็นเงินสดครับ 0928375218 เนาะอยู่ที่ไหนท่านเป็นใครท่านต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนึกถึงเรานะครับขอบคุณ
ซื้อขายได้จริง
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผม อย่าลืมนะส่งหน้าพระเข้ามาดูก่อนจะไปรษณีย์ก็ได้จะไปที่บ้านก็ได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะอย่าลืมส่งหน้าพระกันเข้ามาดูก่อนนะครับ วันนี้ก็กับคอนเทนต์นี้ นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Not Dubai ด้วยนะครับ